Volvo One Day One Trip การเดินทางในรูปแบบคาราวานครั้งใหม่ไปกับครอบครัว Volvo ครั้งนี้ เราเดินทางมาดื่มด่ำธรรมชาติกันที่ดาสดารีสอร์ทจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ในการเดินทางครั้งนี้ ผู้ร่วมทริปจะได้เรียนรู้ถึงฟังก์ชันต่างๆ และได้ทดสอบถึงสมรรถนะของรถยนต์ Volvo โดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำตลอดการเดินทางค่ะ
ลองนะฮะมาถึง Trip Statistic ลองกดเข้าไปดูฮะเราแวะไปเยี่ยมสักนิดนึงนะครับ อ่ากดเข้าไปนะครับ กดตรงโอเคนะครับ เข้าไปเราจะเห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนะครับชีวานะครับจากรายการ SheevaClassic นะครับและวันนี้ครับเรามากับคณะของ Volvo ครับ World Automotive นะครับวันนี้เราพาลูกค้านะครับคุณลูกค้าของ Volvo นะครับมาออกทริปกันนะครับกรุงเทพปราจีนบุรีนะครับทริปเรานะครับก็พูดถึงเรื่องของการทดสอบสมรรถนะของรถยนต์นะครับแล้วก็การท่องเที่ยวไลฟ์สไตล์ของชาว Volvo นะครับ ซึ่งกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับจะเกิดขึ้นกับ World Automotive ครับ
สิ่งที่ประทับใจใน Volvo เลือกอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของความปลอดภัย ตัวเด่นๆเลยก็คือตัว เอ ซี ซี Adaptive Cruise Control ครับผมทำให้เราขับขี่ด้วยความสบายมากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงของการจราจรที่แน่นหนานะครับ หรือการขับขี่ในช่วงของทางหลวงนะครับ ก็สามารถใช้ระบบ เอ ซี ซี เนี่ยเข้าช่วยนะครับ ผ่อนคลายได้เยอะขึ้นกับการขับรถที่ไม่มีในระบบนี้ครับผม
เอ่อเรื่องความปลอดภัยครับ จะชอบมาก Lane Departure ครับ เวลาถ้าเราอ่ะ ออกไปนอกเลนโดยที่ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะรถไหลไปเองหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะเตือน ดีครับทุกอย่าง เรียกว่าอะไรไม่ผิดหวังเลย แม้แต่เปรียบเทียบกับราคาก็ถือว่าคุ้มราคา
สมรรถนะของวอลโว่นี่ ยอมรับว่าดีมากๆเลยครับ เพราะปกติจะชอบวอลโว่อยู่แล้วครับ
ประทับใจที่ขับเคลื่อนเองแทนเราได้ แล้วก็ระบบความปลอดภัย
ปกติลองใช้แต่ยัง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 ไม่มั่นใจถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้อ๋อโอเคเลยครับบอกได้ว่าถือว่าแน่ๆมากเลยครับ
ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ก็ใช้มา สาม ปี ก็ทั้ง เอ ซี ซี นะครับ มีการปรับ เรื่องของระยะ ในการเตือนนะฮะ ไม่เคยปิดเลยปกติถึงแม้จะมีเสียงเตือนรำคาญในช่วงแรกๆนะครับ เช่น departure lane departure นะครับ พอใช้ไปนานๆเราก็ชิน แล้วก็มันดีด้วยในในเรื่องของการเตือนเรื่องความปลอดภัย ในกรณีที่เราเกิด สภาพร่างกายไม่พร้อมนะครับ
วันนี้ใช้ เอส หกสิบ ครับ เอส หกสิบ ใช้มาประมาณสัก สี่ห้า เดือนแล้วครับ เครื่อง พันหกร้อย แต่ว่ามันแรงมาก ยอมรับว่ามันแรงมาก แรงจริงๆ เวลาเราขับมาเรามีความรู้สึกว่าความปลอดภัยเราค่อนข้างจะมาก เนื่องจากว่าจะมีอะไรมาใกล้ๆเราก็แล้วแต่มันจะมีแวบๆๆเตือนเราอยู่ตลอดเวลานะครับ เราออกซ้ายมันก็เตือนติ้งติ้งติ้งออกขวามันก็เตือนติ้งติ้ง บางทีเราง่วงๆเนี่ยเราแค่คุมพวงมาลัยครับ
สนุกสนานครับ แล้วก็ได้
ความรู้
ความรู้เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็รู้สึกมั่นใจกับ Volvo ที่เราใช้มากขึ้นครับ ในเรื่องของความปลอดภัยและก็ความสะดวกสบายครับผม
อยากให้มีทริปอย่างนี้อีกค่ะ เพื่อเพื่อแนะนำให้ลูกค้าท่านอื่น ๆ และรายต่อ ๆ ไป แล้วก็กลับไปนี่ก็จะจะไปแนะแนะนำให้ครอบครัว ไม่ว่าจะใช้รถอะไร ลองย้อนกลับมาดูที่ Volvo ชวนให้ใช้เหมือนกับเราอีกครั้งค่ะ
มากันหลายคันสนุกสนานดีครับ ขอบคุณครับที่เชิญมา
ก็ดีฮะ สนุกดีฮะ ง่ายๆดี ไม่ไม่มีพิธีรีตองอะไรมากมาย
เป็นกันเองดีค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมากับครอบครัว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้มีแบบนี้อีกเรื่อยๆ แล้วก็อยากให้มากันอีกเยอะๆ มากๆ เราจะโฆษณาวอลโว่บนถนนให้คนเห็นว่าวอลโว่รุ่นนี้ออกมาเนี่ยรูปลักษณ์เป็นยังไงคุณสมบัติเป็นยังไง ทุกคนจะได้เห็นเวลาเราวิ่งไปพร้อมๆกันเนี่ยให้ทุกคนต้องหันตามมองกันเราไปให้หมดนะครับ วอลโว่ One Day One Trip เย้